เราก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ ทุกท่านกำลังรับชม NONY CH อยู่ในเกม Minecraft นะฮะ วันนี้ผมมาโปรโมทเซิร์ฟ เอ็ม ซี พุท เอ้ยพุทหรือแพ็คอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมจะให้ชื่อใต้ description แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ ไอ พี ไว้ด้วย นี่เข้ามาก็ register ธรรมดา login นะครับ นี่สามารถเอาทอสมาแลกอ่าดาบมือใหม่ได้ แล้วก็ เอ เค ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู quest นี่กฎเหล็กของเซิร์ฟนะครับ ถ่ายดู เนี่ย กฎเหล็ก ติดต่อแอดมินถ้าจะเติมเงินนะฮะ ติดต่อแอดอาร์มนะครับ นี่ กาลิน่า อันนี้ยศ ยศต่างๆ วี ไอ พี Super วี ไอ พี Master วี ไอ พี Master M Star Ghost นะฮะ M Star วี ไอ พี ผมอ่านผิด อันนี้ไข่เอาไว้แลก quest อ่าหกสิบสี่อันห้าหมื่นห้าหมื่นนะครับ นี่ก็ของก็จะประมาณนี้ นี่ ของบวกสิบห้านะฮะ นี่ อันนี้ด้วย ดาบบวกห้าสิบ นี่ก็ที่วาร์ปต่างๆนะครับ นี่ ถ้าแหลกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ เอ่อ พี วี พี หนึ่งกับ พี วี พี สอง เนี่ยครับ ถ่ายให้ดูเลย อันนี้ กดไอ้นี่ฟรีนะครับ กด Protect ฟรี อ่า นี่ เก็บของดินกดฟรี เอ่อ ไม้ ทอช นะ คนไม่ค่อยเยอะนะฮะเซิร์ฟนี้เข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับ นี่ Protect อันนี้ เท่าไหร่วะสิบคูณสิบอันนี้ยี่สิบคูณยี่สิบนี่สามสิบคูณสามสิบ นะครับ นี่ก็ shop นะครับ emerald หนึ่งอันหกสิบบาท เพชรนะบลาบลาบลาอันนี้ขายนะครับ นี่ก็ขายหมดเลย เอ้ย Monster Egg อ้าวไม่มีตังค์ นี่ อันนี้ขาย อันนี้เราขายเขานะครับ ไอ้เพชรหนึ่งกองสองพันนะตามนี้เลย ไป เดี๋ยวพาไปดูนี่ มีที่กด อ่า ไอ้อะไรวะ ไอ้นี่ฟรี เก็บหมวกใครไว้เนี่ย เนี่ย ที่กดนี้นะฮะ enchant บวกสามสิบ นี่สามสิบนะครับ โยนทิ้งจ้ะ นี่ ก็ เนี่ย ไม่มีอะไรละ นั้นเข้ามาเล่นเซิร์ฟ นี้กันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย